ตามรายงานจากสปอร์ตโซได้เปิดเผยว่าทาง YG Entertainment และสี่สาว BlackPink ได้ทำการหารือแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการต่อสัญญาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะได้ผลสรุปตรงกันว่าทำสัญญาในลักษณะแยกค่ายไม่แยกวง โดยโรเซ่เป็นสมาชิกวงเพียงรายเดียวที่ยังคงเลือกจะอยู่กับ YG Entertainment ต่อไป ขณะที่อีกสามสาวปฏิเสธข้อเสนอแต่แสดงความสนใจที่จะขอทำกิจกรรมของวง BlackPink ต่อไปในอนาคตสปอร์ตโซระบุว่าสัญญานี้สมาชิกวงที่อยู่นอกสังกัดจะโปรโมทกิจกรรมของ BlackPink เป็นเวลา หก เดือนใน หนึ่ง ปี โดยเจนนี่จีซูและลิซ่ากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการพิจารณาสัญญาที่ถูกปรับใหม่จากทาง วาย จี ตามรายงานระบุด้วยว่าการไม่ต่อสัญญากับ YG Entertainment ครั้งนี้ เพราะทั้งสามสาวมีเส้นทางของตนเองโดยจีซูอยากจะหันมารับงานแสดงมากขึ้นด้านลิซ่าที่ขึ้นเป็นท็อปสตาร์ของฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้รับข้อเสนอมากมายจากหลากหลายค่ายซึ่งรายงานระบุว่าทั้งจีซูและลิซ่าเลือกที่จะเซ็นสัญญากับบริษัทอื่นในเกาหลีใต้ ส่วนทางเจนนี่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใด